ไปค่อยๆค่อยๆ ไม่ดิหมุนหัวไหล่หัวไหล่ หัวไหล่
มันไม่ไปด้วยนี่
อ่ะไปดิทำดีๆยกดีๆ เป็นน้ำเบี่ยงออก เดี๋ยวนะ
ไปทางไหนวะ เดี๋ยวไป
ถอยลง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  เขาเบี่ยงกลับแล้วค่ะไป ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ว่ายน้ำบนบกไปก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบ ไปค่ะแล้วก็เดินเท้าเปล่าเหมือนเดิมนะคะไม่รู้พยาธิหรือโควิดมันจะมาก่อนนะคะพยาธิแน่ๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไป บิดหัวไหล่ไม่ใช่บิดแขน หัวไหล่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะช่วยดันนะแม่เบี่ยงแม่เบี่ยงตัว เบี่ยงตัว เบี่ยงตัว เออ ท่าซูเปอร์แมนนะคะเอาไปต่อ ไปต่อ เนี่ยค่ะเราช่วยดันนิดนึงสำหรับคนมือใหม่นะคะ อย่าทำเป็นล้ม เอออันนี้ออกกำลังกายแขนอย่างดีเลยนะเนี่ย ไปเบี่ยงซ้าย เบี่ยงซ้ายเบี่ยงยังไง นี่นะคะคนฝึกใหม่ค่ะ นี่นะคะท่าว่ายน้ำที่แท้ทรู ว่ายน้ำบนบกนี่มันเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ดูเลยนะคะเห็นไหมมันไปด้วยย่อย่อย่อบิดเท้าบิดเท้านิดนึงเวลาจะไปเบี่ยงเบี่ยงหัวไหล่ นี่นะคะท่าว่ายน้ำทุกคน แล้วมันไปได้จริงๆนะคะนี่ค่ะ นี่เอาไปอ้าว หยุดแล้วนะคะท่าว่ายน้ำบนบกของเรา เขาจะทำให้เราดูใหม่อีกรอบค่ะ เชิญนาจูเซต นี่นะคะ เออท่าว่ายน้ำแล้วดูค่ะ ถุงเท้าเปล่า นี่นะคะเขาไปแล้วค่ะ อย่ายึกยึก ขาทำดีๆค่ะ เออนี่นะคะ นี่นะคะ ว่ายน้ำไปแล้วค่ะไปเลยคุณแม่ไม่ต้องกลัวเออ ไม่ได้นะคะตรงนี้นะคะพื้นมันเห็นไหมคะมันเป็นอย่างนี้ อ่ะเราไปดูคุณเขากันใหม่ค่ะ ไปค่ะคุณมุก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นี่นะคะอ้าวไม่ไปแล้วนะคะถ้าว่ายน้ำไม่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ถอยหลังอย่างเดียวเลยค่ะ เราต้องไปหยุดเขาเอาไว้ นี่นะคะ การหยุดก็คือการเอาขาไว้แบบนี้นะคะ นี่ลงแล้ว
ไปมามามา
คุณเขาจะเอาใหม่ค่ะ เริ่ม นะคะ ไปเลยค่ะ ว่ายน้ำไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งค่อยๆไป ตอนนี้ไม่มีใครเลยไปเลยทะลุเลย